และวัดหัสดาวาส ห่างจากกำแพงพระราชวังด้านเหนือออกไปไม่ถึง500 เมตร ได้ใช้ปืนใหญ่ที่ยิงได้ไกล และมีอำนาจทำลายล้าง ถล่มยิงเข้ามาอย่างพระราชวัง กระสุนปืน ถูกทำลายยอดพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์
มาแล้วจิ๋วนี่เกมยิงปืนใหญ่ค่ะ จิ๋วปืนใหญ่นี่หนูสามารถหมุนได้นะคะ
อ่ะหมุนไหน
หนูลองลงมายืนข้างล่างแล้วหมุนดูสิคะ
กองทัพพม่า หรือเป็นกลอุบาย
เอาแล้วค่ะ
ต้องกดปุ่มสีเขียวนะคะลูกเรายิง
กดปุ่มเขียวค่ะ
อยุธยาติดตามไป เวลานั้น ไม่มีผู้ใดล่วงรู้เลย
ไป
ศึกที่รวดเร็วรุนแรงซึ่งก่อตัวขึ้น
ไปค่ะ อ่ะทำไมอ่ะบิว
เพราะความโกรธเคือง ที่ฝ่ายกรุงศรี
เหมือนมันจะเสียๆนะไม่เห็นจริงเลย
ไม่ให้ความร่วมมือ
เดี๋ยวพี่แม่ช่วยยิง
ส่งตัวกลุ่มกบฏ
อ๋อนี่ไงปล่อยไปแล้ว
ที่การล่าถอยของทัพพม่า โดย
เฮ้ยน่ารักจิ๋วถ่ายวิดีโอก่อนเลยอุ้ยใครเนี่ย
เจ๊เอ๋ออกมาแล้ว
เอามาหน่อยแล้ว <laughs> ขอดูชมหน่อยแล้ว
ไหนไหนใส่ชุดอะไรออกมาหน่อย
เอามาหน่อยแล้ว
ออกมาแล้ว
เอามาทั้งตัวสิคะแล้ว
แล้ว ใส่ชุดไทย
โอ้ยน่ารักมากมันนั่นแหละ
ใส่เสื้อไทยรัชกาลที่5นะคะ
อยู่ถ่ายแล้วอยู่ถ่ายแล้วออกมาได้ค่ะ
เอามาได้มาออกมาได้มา
<laughs>
เนี่ยเมื่อก่อนคนเขาไม่ใส่เสื้อไม่ค่อยคนประมาณนี้
<laughs>
นี่คือหีบใส่ผ้า
นั่นแหละ
หีบเป็นยังไงเป็นแบบนี้ลูกหีบ
หอหีบนั่นแหละ
อ๋อนี่เป็นสมัยประชาธิปไตยแล้ว
นี่เขาจะมีโปสเตอร์ต่างๆมีถ่ายทอดรายการด้วยช่อง
ใช่หมดยุคสมบูรณาญาสิทธิราชก็ไป อ๋อ มีทีวีช่องสี่บางขุนพรหมใช่ไหม
4 ใช่ไหมช่อง 4 ขาเขียวพร้อมออกรายการไหมลูก ทำแบบพี่เขาเอามา
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องพิมมาเป็นพิธีกรเหรอคะ
ช่องอะไรคะ เชิญเลยค่ะ
พูดอะไรคะวันนี้รายการอะไรคะ
Dek jew Chill Out ค่ะ
พิพิธภัณฑ์ส่วนนี้เขาก็จะแสดงให้เห็นถึงแบบ จากสยามเปลี่ยนเป็นประเทศไทยก็เริ่มมีอะไรมี coffee shop มีคาเฟ่มีประกวดนางงามทีวีโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ยแบบ
<laughs> สนุกไหมเด็กจิ๋ว
นี่ใครเนี่ยรู้จักไหมไหนดูซิ นางสาวไท
ใครอะ ปาก็ไม่รู้จักครับ
เอาพัสลา
มันเสียแล้วมั้งใช่ไหม เดี๋ยวนี้เรียกว่าตู้เพลงนะลูก เด็กจิ๋วอย่าชนป้าป๊าอย่าชนป้าป๊า อย่า